ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีนะคะ กลับมาเปิดโชคใหญ่นำปู่นะคะ ค่ะ เพิ่นกำลังจะสร้างโรงครัวนะคะ ตอนนี้อยู่เทิงภูนะคะ เอฟซีกะมาเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน เพิ่นว่าเปิดโชคให้แล้ว เพิ่นจะให้โชคสามตัวตรงเนาะ เพิ่นสิพาลงถ้ำนะคะ ถ้ำเหล็กไหลค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดซับสไครบ์ทางช่องนำเด้อค่ะ งวดนี้เบิกทรัพย์มีโชคมีลาภกะสิพาเอฟซีมาสร้างโรงครัวให้ปู่นะคะ ตอนนี้โรงครัวปู่กะอยู่สภาพที่เอฟซีได้เห็นกันเนาะ ค่ะ ปู่เพิ่นจะบ่มีโทรศัพท์สื่อสารกับไผ มื้อนี้แอดก็ถือว่าได้หลงขึ้นมาเทิงภูแห่งหนึ่งนะคะ มีเป็นทางในก็สิมีถ้ำนะคะ เพิ่นเอิ้นถ้ำเหล็กไหลค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยาต้มยาดีนำปู่กินนะคะ เพิ่นเบิ่งดวงให้ซอดเมิดซุแนว มื้อนี้ปู่เปิดโชคให้เบิกทรัพย์เนาะค่ะ ค่ะ มีโชคงวดนี้ก็สิร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่เด้อค่ะ ตอนนี้กำลังจะตามหลวงปู่ลงไปถ้ำนะคะ ค่ะ บรรยากาศค่ะ ตอนนี้มาพ้อปู่โดยบังเอิญนะคะ มาช่วงเย็นพร้อม
นี่ทุ่มเดียวเนี่ย ใช่ไหมครับปู่
โอ้ ปู่บ่พาไผมาง่ายๆ
เพิ่นว่า
ค่ะ คันไผอยากเข้าถ้ำเพิ่นบ่อนุญาตง่ายๆบ่แม่
บ่แม่น อันมันช่วงนั้นงู
งูหลาย ป๊าด
มันเป็นช่วงงูไข่นะ
มันเป็นช่วงงูวางไข่บ่คะแม่ คือผู้มาเปิดโชคนำปู่นี่ถืกกันหลาย หลายแสน
บ่
ไปนะครับผม โอ้ ทาง
ที่เมืองค่ะ
ครับ
กำลังสิมา
ขออนุญาตนะครับผม โอ้ โอ้ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ FC ทางลงถ้ำนะครับผม ครับ โอ้ มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ โอ้ย
ค่ะ ตอนนี้จะเข้าในถ้ำกันแล้ว
จะเข้าในถ้ำนะครับผม
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ครับ อยู่บริเวณปากถ้ำนะครับเนาะ
เพราะยังไม่ออกพรรษา ยังไม่ได้ออกพรรษา
อยู่ได้แค่ปาก
อยู่ได้แค่ปากถ้ำนะครับผม
อยู่แค่นี้
ต้องออกพรรษาแล้วค่อยเข้าได้เนาะครู
ก็ต้องใส่เสื้อเขียวเป็นเส้น
โอ้ครับผม
โอ้
อันนี้ปากข้าง
ครับ
ปากข้างนะครับ ตรงทางลงคุณแท้อยู่ใส่ครู โอ้อยู่ทางคุณครับ
นี่นั่นปาก
โอ้ปาก
โอ้ปากถ้ำอยู่ทางนี้นะครับ FC
ครับพี่ครับปากคำนะครับ
โอ้
ต้องใส่เสื้อเขียวเป็นเส้นค่อยสิลงไปได้ว่าซั่นครับ
ค้างคาวเยอะนะครับ
ถ้าบ่ซั่นหลงทางออกมา
ค้างคาวเยอะนะครับผม
เวียนสายตรวจหลวงปู่
เว้นสายตรวจ
นะเวียนสายตรวจหลวงปู่ออกมาแล้วเห็นไหม
ครับ
เนี่ยออกมาอนุญาตนั่งลงนั่งลงยกมือ
นั่งลงนั่งลงครับพี่ครับ
ปู่จะได้ทำพิธีให้
สาธุสาธุครับ
สาธุครับปู่
แต่หากให้ปู่ว่าง
ระวังนะคะ
จุดไล่ยุง ออกไป เสคอมันตรทีเวจิงคนเตนตนัญญาวา สาอุเชชิตเวติงมุเสชอตรังคามุเตนตริมันตังกุนทรัญญาวาสังโอเส สาโอภะสิทุวะตรัง เดี๋ยวแปลเป็นภาษา ลาว สาธุถึงองค์มารดาบิดาปู่ย่าตายาย อินโยมพรหมราชเจ้ากรรมนายเวรขอเจ้าเทวดามหาสัจจาถูกพระองค์ บริวารบริขารงานเอง วันนี้บุตรน้อย พร้อมทีมงานทั้งสองรวมสามพระองค์ อยากขึ้นชมบารมีอันสูงส่ง อยากกราบสักการะบูชาอันสูงสุดของ องค์มารดาบิดาปู่ย่าตายายฉายาว่า เจ้าเหล็กไหลยุยิ่งใหญ่ในผืนแผ่นปฐพี ขอบุญบารมีของปัญญาทรัพย์ปัญญาอสังหาริมทรัพย์ คือโชคลาภมหาศาล จากองค์หลวงปู่ ถ้ำปู่ดำปู่ขาว ขององค์มารดาบิดาปู่ย่าตายาย ฉะนั้นขอชมบารมี พร้อมปัญญาเนาะขอชมในถ้ำในวังนี้แหละ ขอให้เกิดกุศลผลบุญบารมีไปทางไหนก็อย่ามีโพยภัย มาทางนี้มีแต่โชคลาภอันยิ่งใหญ่ไพศาล จากลาหุ่นน้อย หรือสีโคดเพชรตะบองคือตัวข้าพเจ้าเอง เสบุงตามหัดเสสิงหเซนทรันโทยชลวาไดยันตีตังโอสาสนามยายันตี คารวะแล้วเพิ่นบอกว่า ปู่ย่า ได้ตนอยู่ เต่าเราหลานเพิ่นให้โง่คงตามมาใหม่เด้อ บ่มาเที่ยหนึ่งเที่ยเดียว
ครับ
งวดหนึ่งปู่เอาไว้นี่นี่ เพิ่นสิเห็นเองเพราะว่าคือช่วงนี้ปู่ยังบ่เปิดนะ
ครับ
โอ้จะเห็นเองนะครับ
เจให้เห็นเองถ้ายังเห็นแล้วถามว่าเห็นบ่บ่ครับเจ้าตัวเห็นแต่ว่าเห็น
ครับ
ซึมให้ว่าซึมมันจะได้เน้นนะให้เข้าใจ
เนี่ย
บ่แม่นว่าเห็นแล้วโอ้ยกูจะ
ปวดตาใช่ไหม
ได้ตัวคักๆน้ำปูนบ่แม่นนะ
ครับ
ถ้าสังเกตเอา มันน่าผ้าส้มมาลงซ้ำนี่ป้าโตเป็นบุญแล้วดิ
แม่นครับปู่ครับ
นี่ปูเอาไว้นี้
ครับ
เอาไว้นี้กับญี่ปุ่น เอาไว้มอง เห็นเพิ่นเปิดขึ้นเมื่อคืน มื้อเช้านี้ก็ได้เปิดให้เพิ่นมาตายมาแล้วเนาะว่า นี่นะ
ค่ะ
เมื่อเช้านี่ก็น่ามาก
เห็นแล้วค่ะปู่ เห็น1 2 3โอ้พูดได้ไหมไม่ได้พูด
จริงวะลูก
ว่าให้ท่วงบ่ค่ะปู่
เอ้ยบ่ให้ปากตัว
โอ้
แม่
ไว้
ที่
ผมเรานะจะท่วงล้วนเหมือนแม่บอกเหรอ
ในใจ
ครับไปเบิ่งครับ
ว่าไปว่าคุณสิเฉลยให้
ครับผม
ค่ะแต่
ว่าห้าม
เห็นแล้ว
เอาแต่เจ้าของ
ครับ
เห็นแบ่งหมู่นำบ่ค่ะปู่
นั่นจังซั่น
แล้วแต่ไผมีวาสนาบ่ต้องฝากหั้นนะสำหรับเธอ
เนาะว่าลูกข้าวเดียวนึงก็ยังว่า
ครับผม
ค่ะเห็นเหรอค่ะเห็นสามตัว
สามพระองค์
สามพระองค์ค่ะ
สามพระองค์
เนาะ
สาธุ
ต้องเรียกว่าสามพระองค์นะครับปู่
อืม
สามพระองค์เห็นสาม
อืม
นี่เห็นไหมนี่เบนสายตรวจออกมา
พระองค์
ครับมีใคร
แล้วเมื่อกี้
เห็นแล้วค่ะสา
พระองค์
เบนสายตรวจคือ
ธุ
เห็นบ่กล้องเจ้า
พระยาพระขาวแดง
มาตัวนี้นะเด้
เบนสายตรวจหลวงปู่
อเห็นแล้ว
ครับผม
นี่
ค่ะสามพระองค์
โต
FC เห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อ
หมดบ่ ใจหยาบๆนี่นะ
แม่นบ่มัน
หรือว่าเป็นก็คือลำโพ
แต่แม่ตาบ่ดีแล้ว
งไว้
ค่ะ
อ๋อ
ปูให้เห็นเลขแล้ว
แม่อยู่ในอัน
กสิพากลับค่ะ
เวลามันเข้ากล้องอะไร
เดี๋ยวแอดจะไปเขียนใส่กระดาษให้ ปูเพิ่น
ให้แม่เบิ่งในบ่ผ่านกล้องน่ะบ่เป็นหยังเลย
บ่ให้บอกว่าซั่น
ตาบ่ค่อยดี
เดี๋ยวสิเขียน
ไปเฉลยข้างบน
เดี๋ยวไปเฉลยข้างบน
มันสิเปลี่ยน
วาสนา
ครับผม
ปีน้อยนะ
ครับครับผม
ในอดีตก็คือบุตรสาว
ครับ
แต่เป็นลูกฝ่ายผู้หนองบาดาล
ครับผม
เนี่ย
ค่ะ
แล้วขึ้นทางนี้
ยังก่อนค่ะ
ลื่นครับ
เลื่อนบ่ก้นขี้ทางเบียดเบิดตีบ่งั้น
มืดไหม
นี่ค่ะ คือเบิกทรัพย์สิเห็นสามตัวบน แต่พอไหวสิเห็นสองตัวล่างนี่แม่นบ่ค่ะ เห็นผู้ละตัว ค่ะ เอฟซีเบิ่งเอาเด้อค่ะ พี่น้อง เพราะว่าปู่เพิ่นบ่ให้เว้าเด้
แม่น
เพิ่นให้เบิ่งเอา มาฮอดให้มาเขียนสู่กันฟัง เพิ่นว่า
ให้ปรึกษากัน
เออ ผู้หนึ่งเห็นสองตัว ผู้หนึ่งเห็นสามตัว สองตัวนี่พ่อไหวเห็นบ่ค่ะ
แอดเห็นสองตัวนะครับเนาะ
โอ้ ค่ะ เบิกทรัพย์สิเห็นสามตัว
ครับ
เอ้า คือบ่วงกลมตัวนี้เนี่ย
ฮะ ก็เห็นแล้วซ้ำนี่สิวงให้อีก
บ่ต้องวง
มันมีเนาะ ซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ คือเห็นชัดสิเป็นตัวนี้เด้อค่ะ อันนี้เป็นตัวรองซื่อๆ เพราะว่าย่านเป็นตัวเดียวกันเนาะ 3 กับ 8
แม่นอยู่
ค่ะ ในคลิปนี้อย่าปากแห้งว่าซั่น ถ้าเลขหม่องนี้หลุดออกไปเจ้ามือสิบ่ขายเลย
ห่วย เขาสินั่นเลยว่าซั่นว่า
เออ
เว้าบ่ได้ เลขตัวนี้
เว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้ เอฟซีกะ
เพิ่นว่า
เบิ่งเอานะครับเนาะ
ค่ะ ในคลิปนี้ก็โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ทางช่องขอลาลงไว้ก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ครับเนาะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ FC ครับ